อยู่โรงพยาบาลยังไงให้เหมือนอยู่โรงแรม
Welcome to KruPAnn's channel.
ตอนนี้ครูพี่แอนอยู่ที่โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ มาเยี่ยมผู้ป่วยนั่นเองนะคะ แล้วก็คิดว่าเฮ้ยไหนๆก็มาหลายคืนแล้วนะคะ ก็ทำคอนเทนต์สักนิดสักหน่อยโชว์ห้องให้ดูหน่อยละกันเนาะว่าห้องพักผู้ป่วยของบำรุงราษฎร์เนี่ยเขาหรูหราขนาดไหนค่ะคือจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่า room type ของมันมีหลายแบบนะคะ อาจจะเป็นแบบห้องเดี่ยว มีแบบห้องเดี่ยวด้วยนะ ที่ไม่ได้แยกเป็นสองห้อง ห้องเดี่ยวก็คือจะเป็นเตียงผู้ป่วยนะคะ แล้วก็โซฟาเลย ส่วนห้องที่ครูพี่แอนอยู่เนี่ยนะคะ ก็เป็นห้อง Premium Suite นั่นเองนะคะ ก็คือจะแบ่งออกเป็นสองโซนด้วยกันนะคะ ในส่วนของเตียงค่ะ จะบอกว่ามันดีมากตรงที่ผู้ป่วยสามารถปรับเตียงของตัวเองได้นะคะ นี่เขาจะมีปุ่มนี้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ปุ่มสิเป็นตัว control เป็นรีโมทนะคะ ให้คนไข้พกไว้ตรงเตียงเลยนะคะ ก็คือถ้าคนไข้อยากจะปิดไฟ เปิดไฟ เปิดผ้าม่าน เปิดแอร์เอยหรือว่าเปิดไฟห้องน้องห้องน้ำอะไรเนี่ย สามารถที่จะกดเองได้เลยนะคะ ไม่ต้องคอยเรียกให้คนไข้รู้สึกเกรงใจด้วยนะคะ พี่แอนว่าตรงนี้ดีจริงๆ เรามาลอง control curtain กัน กดเปิด อ่านะคะ ก็จะเห็นวิวสวยๆด้านนอก มีปุ่ม control ไฟอะไรเรียบร้อยเลย นี่ กด room อุ้ยไฟดับนะคะ โอ้ตาย เออ เปิดไฟจ้า เปิดไฟจ้า นะคะ shelf อ่า shelf อยู่ตรงนี้นะคะ control ได้หมด night night ก็คือปิดหมดเลย นี่นะคะ ในโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ครูพี่แอนนอนนั่นเองจ้า เออ แล้วก็เขาจะมีความสะอาดมากๆนะคะ ผ้าห่มเปลี่ยนใหม่ให้ทุกวันเลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันเลย ห้องน้ำนะคะ กว้างขวางมาก ห้องน้ำมีทั้งหมดสองห้องด้วยกันนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องที่มีห้องอาบน้ำด้วยนะคะ เหมือนโรงแรมจริงๆนะเนี่ย จะว่าไปนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่าโรงแรมเนี่ยเขาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของ L'Occitane นั่นเองค่ะ L'Occitane หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำ Conditioner นะคะ ก็ของ L'Occitane เขาก็จะมีแบรนด์ของเขาเองด้วยนะคะ แต่ว่าพี่แอนก็ใช้ของ L'Occitane เนาะ มีให้ครบทุกอย่างเลย นี่แปรงสีฟัน ยาสีฟันนะคะ Cotton buds bar soap อืม เหมือนช็อกโกแลตเลย เห็นแล้วก็หิว แล้วก็มีแป้ง อ่า นะคะ มีให้ครบทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยจริงๆนะคะ ในแพ็กเกจเดียว อ่า มี hair dryer ให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทะลุถึงกันได้นะคะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องรับรอง เรามาดูในโซนของห้องครัว ทาดา เรามาดูความจริงของถังขยะกันค่ะ ฮู้ จงเปิด จงเปิดเดี๋ยวนี้นะ เปิด อ่า นะคะ ครูพี่แอนมีพลังวิเศษ เออ น่า เห็นไหม <laughs> นี่เรามาดูเขามีเครื่องชงกาแฟด้วย นะ นะคะ ยี่ห้ออะไรเอ่ย เรามาดูซิว่ากาแฟยี่ห้ออะไร Nespresso อืม รสอะไรก็ไม่รู้ โป๊ะ และเราก็ ดึงลงไปอย่างนี้ เราสามารถกดเพิ่มได้นะคะ อืม เรียบร้อย แทมตะแดมแถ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 ม คาเฟ่ของเราค่ะ ในส่วนนี้ก็จะมีอื่นๆอีกมากมาย Open Chan Open Chan นะคะ ชาก็มีเนาะ มีทุกอย่างพร้อมครบ นี่เดี๋ยวเรามาดูเก้าอี้โปรดของพี่แอนกันตัวนี้ นั่งสบายมากนะคะ ยี่ห้ออะไรเนี่ย มียี่ห้อไหม Lazy Boy Lazy Boy นะคะ ยี่ห้อนี้เขาดีจริง No sponsor ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ มันเป็นยี่ห้อนั้นจริงๆค่ะ นี่ทุกคน อันนี้เก้าอี้นี้ เออ สบายนะของ Lazy Boy ชึบ แล้วไงต่อ เอ๊ะ เหมือนอืด อ๋อ มันติดโต๊ะนะคะ จริงๆมันไปได้มากกว่านี้อีกนะ อ่า นะคะ ต้องบอกเลยว่า การมาพักที่นี่นะคะ ให้ความรู้สึกแบบมันไม่หดหู่อะ คือบางทีไปนอนโรงพยาบาลเนาะ นอกจากจะป่วยแล้วยังรู้สึกหดหู่ด้วยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ใช่ไหม ไฟคึมๆ ไฟขาวๆ ไฟสีขาวนี่จะทำให้เรารู้สึกเครียดนะนะคะ แต่ว่าที่เนี่ยเขาเน้นไฟสีเหลือง เห็นไหม เน้นไฟสีเหลืองเพื่อสร้างบรรยากาศให้เหมือนกับว่าเราอยู่ที่บ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งพี่แอนก็มองว่ามันส่งผลให้จิตใจของเราฟื้นฟูเร็วขึ้นด้วยนะ คนเราเนี่ยนะคะ เวลาป่วยนะ ถ้าป่วยที่ร่างกายแต่จิตใจดีเนี่ยนะคะ มันก็จะหายป่วยเร็วจริงไหม เออนะคะ เพราะฉะนั้นที่นี่ถือว่าประทับใจมากๆค่ะ เดี๋ยวสลับมาดูเป็นวิวช่วงเช้ากันบ้างนะคะ โอ้โห วิวดีมาก อืม มันอยู่โรงแรมจริงๆนะเนี่ย